นี่ชนแล้วค่ะ นี่นะคะขับมาด้วยความเร็วสูง แล้วก็ให้คุณผู้ชมลองสังเกตหน่อย อยู่ในเลนไหมคะ
อืม
หรือเขาเรียกว่าขอบทาง สองคลิปนี้นะคะส่งต่อโดยผู้ใช้ Facebook ค่ะ คุณจตุรงค์แล้วก็คุณชายขนมโปเต้เป็นคลิปภาพจากกล้องหน้ารถแล้วก็กล้องหลังรถนะคะทำให้เห็นเหตุการณ์อุบัติเหตุบนถนนสายบายพาสเลี่ยงเมืองโคราชขอนแก่นในจังหวัดนครราชสีมานะคะรถยนต์กระบะคันสีขาวทะเบียนอุทัยธานีเป็นกระบะแต่งซิ่ง ขับมาด้วยความเร็วมาแล้วนะคะซ้ายมือของจอค่ะมุ่งหน้าจะไปทางขอนแก่นมาแบบช่องซ้ายสุดเลยนะคะวิ่งยาวมาบนไหล่ทางเพื่อที่จะแซงกระบะคันหนึ่งที่วิ่งอยู่ทางช่องซ้าย เขาวิ่งกันปกตินี่ก็ปาดแซงมาไหล่ทางเลยนะคะพยายามจะปาดขวาขึ้นมาจะแซงกระบะสีขาวกั้นคอกอีกคันที่อยู่ข้างหน้าซึ่งบรรทุกทุเรียนนะคะแต่ทีนี้ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุอะค่ะเป็นรถเปล่าแล้วก็วิ่งมาบนถนนตามปกติแต่ในจังหวะเกิดเหตุปรากฏว่ารถกระบะกั้นคอกเนี่ยค่ะน่าจะเห็นว่ามีรถกระบะขับตามหลังมาด้วยความเร็วทางช่องทางซ้ายก็เลยพยายามจะขับหลบเข้าไหล่ทางประกอบกับมีรถในช่องทางขวาง อยู่แล้วก็เลยทำให้กระบะแต่งซิ่งเนี่ยค่ะแซงไม่พ้นนะคะรถเสียหลักเสยไปชนกับกระบะกั้นคอกอย่างรุนแรงจนรถตกข้างทางลงไปทั้งคู่
คือต้องบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมฮะรถกระบะ แต่งซิ่งเนี่ยครับไปพบว่าร่องรอยการเฉี่ยวชนนะที่บริเวณด้านข้างด้านซ้าย ใกล้กับซุ้มล้อหน้านี่นะครับแล้วก็กระบะก้านคอกเนี่ยเสียหายหนักกว่านะ คือว่าเขาเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยฮะเห็นมาแต่ไกลแล้วหลบให้แล้วด้วยนะแต่ยังมาเบียดนะมาชนเขาอีกนะครับและนี่ช่วงกระบะของฝั่งขวาด้านท้ายเนี่ยมีรอยบุบตลอดแนวครับเพราะว่าถูกเสยขึ้นอย่างแรงครับตกข้างทางเนี่ยสภาพอย่างที่เห็นเนี่ย คือว่าชี้ฟ้าแบบนี้นะตั้งฉากกับพื้นถนนเลยตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับแล้วกล้องหน้ารถแล้วก็กล้องของรถคนที่ขับมาในช่องทางขวาเนี่ยนะครับเขาสามารถบันทึกคลิปเอาไว้ได้แล้วก็ส่งต่อกันในโลกออนไลน์เนี่ยเวลาไล่เลี่ยกันเพื่อที่จะออกมาเตือนภัยเตือนสติครับแล้วก็อย่างน้อยๆนะฮะ คนก่อเหตุนะครับที่ว่าคุณซิ่งกันมาเนี่ยคุณต้องชดใช้ค่าเสียหายกับเขาด้วยนะดีว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีการเจ็บหนักถึงขั้นว่าเสียชีวิตนะครับแต่ว่าเป็นอุทาหรณ์ครับนี่ฮะซิ่งบนถนนหลวงเลยนะ เห็นทางตรงไม่ได้นี่ขับขี่อย่างนี้ นี่ฮะชนไปฮะ สังเกตใช่ไหมครับว่า รถบรรทุก ทุเรียนเนี่ย ในหลังรถไม่มีนะฮะ แต่ว่านี่ฮะเขาพยายามที่จะเบี่ยงซ้ายละพอได้ยินเสียงมานี่ แซงไม่พ้นจริงๆครับ เป็นอุทาหรณ์นะฮะ
จริงๆแล้วรถกระบะกั้นคอกเนี่ย
อีก อืม
คือขับมาอยู่ในเลนปกติ
ครับ
แต่ว่ารถที่เป็นกระบะแต่งซิ่งเนี่ยคือขับมาบนไหลทางใช่ไหมคะ
ครับ
รถกระบะกั้นคอกก็คือเดาใจกันไม่ถูกกระบะกั้นคอกเนี่ยถ้าขับอยู่ในเลนของท่านอยู่แล้ว
เออ ครับ
ก็ไม่น่าจะเบี่ยงไปที่บริเวณไหลทางแต่ทีนี้เห็นขับมาด้วยความเร็วรีบด้วยแล้วก็โอ้โหกลัวไม่อยากจะเบียดกับใครอะค่ะก็เลยหลบให้ปรากฏว่าทางฝั่งกระบะแต่งซิ่งมาก็แซงไม่พ้นอีกนะ
อืม อืม มาแรงจริงๆเสียวไงฮะ